ก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเกรซก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาดูนะคะตัว Raptor ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นะคะว่าตัว Raptor เนี่ยราคาเกือบ2ล้านเลยนะคะว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนเดี๋ยววันนี้น้องเกรซจะพาทุกท่านมาดูกันนะคะว่ามันมีระบบอะไรบ้างและช่วงล่างจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูส่วนแรกกันก่อนกันเลยดีกว่านะคะอุ้ยอย่าเพิ่งค่ะน้องเกรซขออนุญาตบอกในส่วนของราคาก่อนนะคะราคานะคะอยู่ที่ 1,859,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีส้มตัวนี้เลยค่ะก็จะเป็นตัว Raptor นะคะที่เป็นกระบะ High End สมรรถนะสูงนะคะที่หลายคนเนี่ยจับตามองนะคะแล้วจับจองกันมาเยอะมากๆเลยนะคะด้วยราคาของเขาและด้วยความที่เป็น limited ของเขานะคะที่เป็นเครื่องยนต์ที่หายากมากๆนะคะแล้วครั้งนี้ตัว Next Gen นะคะ Raptor เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะเป็นแบบนะคะทรงที่เหมือน F150 ของทรงอเมริกาเลยก็ว่าได้นะคะมาพร้อมนะคะกับไฟหน้าที่น้องเกรซอยากจะโฆษณามากๆเลยค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นแบบ Matrix LED นะคะ Matrix LED คืออะไรนะคะก็คือมันจะเป็นการที่ช่วยการขับขี่อย่างเช่นในการมองเห็นนะคะเมื่อลูกค้าเนี่ยขับ หักพวงมาลัยนะคะเลี้ยวซ้ายเนี่ยตัวไฟเนี่ยก็จะซ้ายตามด้วยหรือเวลาลูกค้าขับขวานะคะพวงมาลัยก็จะขวาไปด้วยทีนี้มันสะดวกสบายมากๆเลยแล้วความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะเวลามีรถคันข้างหน้าเนี่ยในหลอดของตัว Matrix LED มันจะมีทั้งหมด8หลอดด้วยกันมันจะดับเพียงแค่บางหลอดนะคะเพื่อส่องสว่างแต่คันข้างหน้าเนี่ยไม่แทงตาแน่นอนน้องเกดรับประกันได้ค่ะสะดวกสบายแน่นอนเลยค่ะเรามาดูตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ Daylight นะคะที่จะมีติดให้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของการเปิดปิดนะคะไฟอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะที่มาให้กับตัวรถเลย แล้วก็จะเป็นตัวแผ่นรองนะคะกันกระแทกใต้ท้องรถนะคะมีให้แล้วค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์นะคะที่เป็นตัวกระจังหน้านะคะตัวหนังสือ Ford แบบเต็มนะคะเต็มด้านหน้าเลยนะคะแน่นเลย สวยจริงๆเลยค่ะตัวนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝากระโปรงรถดีกว่านะคะหลายท่านสงสัยว่าเฮ้ยทำไมดีไซน์ของเขาหรือความเว้าความนูนของเขาเนี่ยทำมาเพื่ออะไรนะคะด้วยความที่นักวิศวกรแล้วก็ทาง Ford Performance นะคะได้พูดคุยกันว่าการที่ทำร่องแบบนี้เป็นการช่วยในเรื่องของการต้านลมหรือการทรงตัวเวลาลมผ่านนะคะเพราะรถ Raptor ของเราเนี่ยมาแรงพร้อมกับแรงม้าที่มาแรงจริงๆนะคะเดี๋ยวน้องเกรซจะแจ้งให้บอกนะคะว่าแรงม้าของเขาแรงบิดของเขาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวเราไล่ลำดับต่อไปนะคะมาเลยดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีไว้นะคะแค่เก๋ๆนะคะสามารถใช้งานได้ตรงนี้นะคะเป็นแบบว่าระบบระบายอากาศนะคะที่มีติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มเติมเลยนะคะหลายท่านแบบอาจจะติดสกู๊ปหรือว่าอะไรก็อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ตัวนี้เรามาให้ดูแบบเดิมๆก่อนนะคะ ไปเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่าเอ๊ะตัวยางเนี่ยเขาให้มาเท่าไหร่นะคะก็คือตัวล้อของเขานะคะนี่เลย อยู่ที่ขอบ 17 นะคะก็คือจะเป็นที่285นะคะทับ70 R17 นะคะตัวนี้ก็จะเป็นยางที่เป็นหน้ายางใหญ่นะคะแล้วก็ให้ล้ออยู่ที่ 17 นี่เป็นยาง Fuel นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นคิ้วล้อให้นะคะ มีคิ้วล้อให้แล้วนะคะเป็นคิ้วล้อนะคะขนาด 6 นิ้วเรามาดูในส่วนของกระจกกันดีกว่านะคะ กระจกนี้คือมีความพิเศษยังไงนะคะมีไฟส่องข้างทางให้แล้วนะคะข้างกระจกให้แล้วนะ แล้วก็จะมีกล้องให้นะคะ360 องศาเลย มา แล้วก็จะมีรีโมทอัจฉริยะให้ด้วยนะคะเป็นแบบ keyless เลยสมมุติว่าเราล็อกรถไว้อยู่นี่ล็อกปุ๊บ นะคะเราสามารถสอดมือนะคะ ไม่ได้กดนะ ปลดล็อกได้เลยนะคะง่ายมากๆเลย มาเดี๋ยวเราค่อยดูภายในกันนะคะเรามาดูตัวรอบนอกกันก่อนเนาะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ดีไซน์ทรง Raptor แล้วก็จะมีอีก option หนึ่งค่ะที่ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้มันเป็นสติกเกอร์แบบ limited เลยราคาจะอยู่ที่ 10,000 บาทแล้วติดตั้งที่ ตรงของโรงงานเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายคาดเดี๋ยวคลิปหน้าหรือเดี๋ยวน้องเกดจะมีภาพนะคะประกอบทางตอนท้ายเนอะว่าเวลาติดสติกเกอร์แล้วเป็นยังไงสวยเท่ limited ขนาดไหนนะคะตอนนี้เราให้ดูแบบนี้ก่อนเนาะมาค่ะมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย LED ที่เต็มรูปแบบมาให้แล้วนะคะดีไซน์ของเขานะคะจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Raptor ต่อไปนะคะที่พิเศษเลยเดี๋ยวน้องเกรซขออนุญาตเปิดประตูให้ดูก่อนว่าจะได้เห็นมุมกว้างกัน มาพร้อมกับท่อนะคะ ที่เป็นท่อคู่ แล้วก็เป็นห่วงลากจูงนะคะ อันนี้มาจากเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ที่ไม่ได้ทำการต่อเติมแต่อย่างใดนะคะ ก็คือมีให้มาแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ส่วนฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ มีกระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูให้อย่างดี แล้วก็มีช่องเสียบไฟนะคะ เวลาลูกค้าไปออกแคมป์หรือออกทริปหรือออฟโรดเนี่ย เราก็จะมีให้เลยนะคะ นี่เป็นปลั๊กสามตานะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นหัวพ่วงก็มี ว้าย <laughs> แอบติดฮันแน่แอบคิดอะไรกับเขาปะเนี่ย แล้วก็โช้คตรงนี้นะคะ เขาก็จะมียี่ห้อของเขาด้วยนะ เป็น GT Pro แต่อันนี้นะคะเราจะเป็นการติดเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อความ soft มากขึ้น หรือความเท่เก๋ไก๋มากขึ้นค่ะแม่ดูดีมียี่ห้อนะคะ ไป เรามาดูกัน มาหลายคนอยากเห็นเครื่องยนต์กันแล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องยนต์เป็นแบบไหนมาค่ะ มาตามมาดูกันเดี๋ยวน้องเกรซจะเปิดฝากระโปรงให้ดูค่ะมา ฝากระโปรงนะคะของ Ford Next Gen ของเราจะเปิดทางด้านซ้ายมือของผู้นั่งนะคะ ด้านหน้า นี่ งัดขึ้นมาค่ะ โอเค มา ตัวนี้นะคะ มาเราก็แค่งัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค ที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราใช้ของ GT Pro เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อน้องเกรซได้นะคะ เดี๋ยวมีจัดแถมให้ นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่แรงม้าอยู่ที่ 397 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุดเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ 6V6 นะคะ แล้วก็ 25 วาล์ว เรามาดูกันเลยค่ะ คุ้มค่ามากเลยจริงๆนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Eco Boost นะคะ มา ก็สายแรงนะคะ สายเหยียบก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ Raptor เรามาดูในส่วนของตัวโช้คฟ็อกกันดีกว่านะคะ มาค่ะ แป๊บหนึ่ง มา โช้คฟ็อกโอ้ เดี๋ยวเราจะเห็นตรงไหนกันดี มันจะเป็นโช้คฟ็อกทั้งหมด4ต้นนะคะ ปะ โอเค มา ต่อไปนะคะ เรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูภายในของเจ้าตัว Raptor ตัวนี้กันนะคะว่ามันมีความโดดเด่นอย่างไรมาดูกันเลยค่ะมา อันดับแรกที่สะดุดตามากๆเลยนะคะก็คือในส่วนของเบาะนะคะที่เป็นเบาะหนังพิเศษของทรงสไตล์ Raptor เลยที่มีการคาดดำคาดแดงตรงนี้เลยก็คือเห็นเด่นชัดมากด้วยเบาะของเขานะคะจะบุคำว่า Raptor อีกด้วย ดีไซน์เก๋ไก๋มากเลยดูเท่มากๆแล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้านะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะสามารถปรับได้10ทิศทางเลยทีเดียวนะคะดันหน้าดันหลังขึ้นลงเอนหน้าเอนหลังหรือจะเป็นการนูนเบาะข้างหลังเวลาลูกค้าท่านไหนที่ปวดหลังก็สามารถกดปรับนูนตรงกลางหลังได้เลยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะที่ไม่ใช่ระบบแมนนวลแล้วนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ดีกว่าค่ะ โหมดการขับขี่นะคะมีระบบขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติเลยนะคะมาพร้อมกับ7โหมดด้วยกันนะคะประกอบด้วยนะคะโหมดปกติแบบโหมดสปอร์ตโหมดถนนลื่นสำหรับการขับขี่ทางเรียบนะคะหรือเป็นโหมดหินโหมดทรายโหมดโคลนหรือโหมดบาฮายังมีอีกด้วยนะคะมีให้ครบเลยจะเป็น 4H 4L 4A และ 2H แม่มาครบจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือพิเศษมากๆในส่วนของเกียร์นะคะที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Electronic Shifter นะคะหรือเป็นตัวไฟฟ้านะคะที่สามารถช่วยในเรื่องของการระบบถอยจอดนะคะให้ในเข้าซองหรือระบบถอยต่างๆนะคะที่มาพร้อมกับตัวเกียร์ไฟฟ้านี้เลยแม่คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็มีตัว Wireless Charger ให้ด้วยนะคะตัวนี้เพียงแค่วางโทรศัพท์ไว้นะคะก็สามารถชาร์จได้เลย มาพร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอ 12 นิ้ว หน้าจอแบบใหญ่ๆกันไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอที่ 10 นิ้วเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวน้องเกดจะสตาร์ทให้ดูด้วยนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีตัว Paddle Shift แล้วนะคะ นี่ มีมาให้แล้วนะคะมี Paddle Shift นะคะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะเท่มากๆเลย มา โอ้โห หลายท่านคงอยากฟังเสียงท่อกันแล้วเนอะมาระบบท่อนะคะ ของเราสามารถปรับเสียงได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะคะ เป็นโหมดเงียบนะคะสำหรับการสตาร์ตตอนเช้าตรู่นะคะ หรือจะไม่ให้รบกวนคนในบ้านเนาะหรือจะเป็นโหมดปกตินะคะสำหรับใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเลย หรือจะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะที่มอบเสียงกระหึ่มนะคะ เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นสำหรับลูกค้าเนี่ยสนใจตัวนี้มากๆเลย หรือจะเป็นโหมดบาฮาที่ทั้งแรงทั้งดังและทั้งทุ้มนะคะ ไม่ต้องไปต่อเติมหรือเพิ่มท่อเลย ตัว Raptor ตัวนี้มีมาให้เลยเรามาดูในส่วนของฟังเสียงกันเลยดีกว่า
ระบบ
กุญแจอยู่นี่นะคะ <laughs> โอเค มา เดี๋ยวเราจะกดจอให้ดูก่อนเนาะ นี่ คือถ้าทุกคนได้สัมผัสนะ จะบอกว่าหลงรักมากๆเลย มา เดี๋ยวน้องเกดจะลองดูนะคะ มาค่ะ โอ๊ยลืมว่ามันเป็นไฟฟ้าแล้ว โอเคนะคะ แล้วเราจะพุชสตาร์ทแล้วเนาะ อันนี้คือเสียงอะไรคะ เป็นเสียงของระบบบาฮาใช่ไหม โอเค มา ได้ยินไหมคะ ทุกคนได้ยินไหมเอ่ยว่าเสียงมันกระหึ่มขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ เดี๋ยวจะให้นะคะ น้องพลอยเป็นคนพาไปดูด้านหลังเนาะว่าเสียงของท่อเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวน้องเกดจะลองเหยียบให้ดูนะคะ พร้อมแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ แอบถอดไมค์ไปเปิดให้ฟังเลยนะว่าแค่เหยียบอยู่แค่นี้มันดังกระหึ่มขนาดไหนกับท่อบาฮานะคะไปเราเกรงใจเขาและลดราคาเกือบ2 ล้านไม่กล้าลุยเยอะนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากดปิดก่อนเนาะ และลูกค้าท่านไหน ที่อยากจะสัมผัสหรืออยากจะมาทดลองขับก็สามารถติดต่อน้องเกรซได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0999699363 ค่ะ หรือจะเป็น ID Line นะคะ เดี๋ยวน้องเกรซจะทิ้ง contact ไว้ตรงด้านล่างนี้ ก็สามารถโทรเข้ามาจองคิวนะคะ ในการทดสอบตอนนี้เริ่มมีพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มีให้ test ได้แล้วนะคะ กับที่ Ford พระประแดงของเราค่ะ วันนี้นะคะ น้องเกรซก็มอบความพิเศษแล้วให้ความคุ้มค่าว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นรอบคันของตัว Raptor แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันค่ะว่าน้องเกรซจะได้มีโอกาสขับไหม <laughs> เดี๋ยวเราดูกันค่ะ บ๊ายบาย